สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมกองอิทธิกร จากช่อง Kong 2546 วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับประวัติทีมเลสเตอร์กันนะครับ ก็มาดูกันได้เลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เป็นสโมผมจะเกริ่นนำให้ก่อนนะครับทุกคน เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพของอังกฤษ มีสนามเหย้าคือ King Power Stadium ในเมืองเลสเตอร์ ปัจจุบันเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก โดยเลื่อนชั้นในฐานะทีมที่ชนะเลิศจาก อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นการกลับมาเล่นในลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบทศวรรษ ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สิบหก เลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ ก็ถือว่าปีนั้นเลสเตอร์เป็นปีที่นี่มาแรงนะครับ และก็คว้าแชมป์นะครับ โดยมีสโมสรเป็นคนไทยนะครับ โดยมีผู้บริหารเป็นคนไทยนะครับ โอเคครับ เลสเตอร์ซิตี้ชื่อเต็มนะครับ สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ฉายาจิ้งจอกสยามครับ หรือคนที่รู้จักกันนะครับ คือคนไทยนะครับ ฉายาเป็นภาษาไทยนะครับ ก่อตั้งเมื่อในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีที่แล้วนะครับ ในชื่อเลสเตอร์ฟอร์ด สนาม King Power Stadium ความจุ สามหมื่นสองพันห้าร้อย คนนะครับ เจ้าของ King Power International Group ประธานสโมสร อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภานะครับ ผู้จัดการทีม เบรนดัน ร็อดเจอร์ ลีกพรีเมียร์ลีก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พรีเมียร์ลีกอันดับที่ห้าจาก ยี่สิบ นะครับ ส่วนสีชุดเหย้าก็ของเลสเตอร์มีสีนี่เป็นสีฟ้านะครับ ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยครับ ส่วนสีชุดเยือนคือสีขาวครับ และผมก็จะมาเล่าถึงประวัติของทีมเลสเตอร์กันนะครับ สโมสรก่อตั้งในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ โดยใช้ชื่อว่าเลสเตอร์ฟอร์ดนะครับ โดยมีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับ อยู่ในโรงเรียนโบสถ์ที่เคร่งครัด ลงขันการเล่นฟุตบอลราคา เก้า เพนนีนะครับ มาเตะเล่น โดยการแข่งขันนัดแรกของสโมสรตามที่บันทึกไว้ในหนังสือพิมพ์นะครับ เดอะมิเรอร์ว่าเลสเตอร์ฟอร์ดซีแข่งนัดแรกและเป็นฝ่ายชนะซิตตันฟอร์ดนะครับ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีเดียวกัน โดยเล่นในสนามละแวกถนนฟอร์ดนะครับ ชื่อวิกเตอร์เรียพาร์คนะครับ ที่แตกต่างไปจากสโมสรอื่นๆครับ เลสเตอร์ซิตี้มีสนามเหย้าของตัวเองก่อนการประกาศก่อตั้งสโมสรอย่างเป็นทางการ เนื่องจาก คือปีคศหนึ่งแปดแปดหก เมื่อมีสมาชิกของสโมสรครบ สี่สิบ คน เลสเตอร์ซิตี้จึงประกาศเป็นทางการว่า คศหนึ่งแปดแปดหก เป็นปีก่อตั้งอย่างเป็นทางการ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเลสเตอร์ซิตี้ในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ในปีคศหนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ สโมสรมีเหตุจำเป็นที่ต้องย้ายไปสนามเบนเกสโรดสปอร์ตนะครับ ก่อนที่ปีนั้นเองสนามใหม่แห่งนี้ได้ตกเป็นของสหพันธ์รักบี้ ดังนั้นสโมสรจึงต้องย้ายตัวเองกลับไปวิกตอเรียพาร์คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีคศหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง สโมสรย้ายสนามมาที่ฟิลเบิร์ตสตรีท และใช้สนามนี้เป็นเวลานาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ก่อนที่จะมาย้ายสนาม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเวลเวลกอร์สเตเดียม ในปีคศสองพันสอง ได้ทำการเปลี่ยนชื่อสนามมาเป็นเดอะคิงเพาเวอร์สเตเดียม ตามชื่อของกลุ่มบริษัทผู้ซื้อกิจการในปีคศสองพันสิบ นะครับ นอกจากนี้แล้วเลสเตอร์ซิตี้ยังเป็นเพียงไม่กี่สโมสรที่สัญลักษณ์ของสโมสรมีปรากฏชัดเจนตั้งแต่ก่อตั้งคือรูปสุนัขจิ้งจอก อันเป็นที่มาของชื่อเล่นและฉายา เนื่องจากเมืองเลสเตอร์นั้นเป็นเมืองที่มีการล่าสุนัขนะ มีการล่าสุนัขจิ้งจอกเป็นประจำจนกลายเป็นขนบธรรมเนียมและเป็นประเพณีประจำเมืองนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ชอบใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ และก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับซะไคร้ ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ